สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี MM Channel ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เราพามาดูรถไถ Ford นะครับ คันนี้ก็จะพิเศษนะครับ เป็น Ford ติดตู้แอร์นะครับ เป็นตู้แอร์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับ นี่ครับ รถไถ Ford ตู้แอร์นะครับ โอ้ครับ โอ้ผานแปดเลยครับ ลากผานแปดครับ สองสี่หกแปดแปดครับ สบายเลยครับนี่ ครับ เป็น Ford NewHolland ครับ คันใหญ่ครับ นิวฮอลแลนด์สอง Plow นะครับ ลากผานแปดครับ โอ้โหผานยาวมากเลย แล้วก็ เป็นทางรถเข้านะครับ ทางรถเกี่ยว โอ้โห คันใหญ่มากเลย ครับข้อดีของรถ แอร์นะครับ คนขับครับสบายเลยครับ <laughs> แอร์เย็นเลยครับ เนี่ย รถได้จะเพิ่งเอามาครับ นี่ครับ แต่ ข้อเสียก็คงจะเป็นไม่ได้ยินเสียงครับ ข้างหลังผ่านเวลาโดน ตอหรือว่าโดนอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ยินนะครับ ไม่เคยเห็นเลยครับนี่ ผานยาวมากเลยแปดใบเลยอ่ะ ครับ นิวฮอลแลนด์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ คลิปแรกครับที่มาเจอรถไถตู้แอร์แบบนี้นะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์ครับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ครับสองเพลา ลากผานแปดครับ รถใหญ่แบบนี้ครับต้องเจอนาบิ้งใหญ่ๆครับถึงจะมันครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เวลาแคบก็จะไถยากหน่อยครับ เครื่องก็ใหญ่ครับ แล้วก็ตัวก็ใหญ่ด้วยคันใหญ่เลยนี่ ลากผานยาว โหยาวมากเลยแปดใบเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยก็เห็นแต่ หกใบครับ อันนี้แปดใบเลย ไอ้ตุ้ย ฮะ แกสวย แกสวย จะซีน สีสับสบายกว่าเลย คันนี้ก็ติ้งงบละ มันเซนคันนี้ ก็จะอยู่ แต่นี่เลย ที่เป็นช่วง
มันจะติ้งก็ติ้ง
เอ่อสนามเตอร์ ครับมาชมต่อครับ นะครับตอนนี้อยู่กับรถไถนิวฮอลแลนด์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์คันใหญ่ตู้แอร์นะครับ ครับ ตู้แอร์ครับลากผานแปดครับโอ้โหแปดใบยาวมากเลย วันแรกครับที่มาเห็นตู้แอร์นะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์ครับ ตระกูลน่าจะเป็นตระกูลฟอร์ดใช่ไหมนิวฮอลแลนด์นี่ น่าจะใช่นะครับเพราะว่า ดูจากทรงแล้ว สะดุดตาที่ผานแปดใบเนี่ยครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็คงจะเป็นรถตู้แอร์ครับส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจะสะดวกสบายในการที่คนขับ ไม่ต้องร้อนนะครับ แต่ราคาก็น่าจะสูงหน่อยนะครับ ราคาอาจจะเพิ่มบวกขึ้นนะครับ บวกเพิ่มขึ้น อีกนิดนึงนะครับสำหรับรถที่เป็นตู้แอร์นะครับ ข้อเสียมันก็อย่างว่าแหละครับ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกภายนอกอะ เราถ่ายอย่างนี้เวลาเจอตอโดนตอโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ยินครับ ยิ่งมีเปิดเพลงข้างในฟังด้วยนี่โห <laughs> ไม่ต้องพูดถึงครับเสียงด้านนอกนี่ คันนี้เอามาจากตลาด Tractor ชลบุรีหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับ นี่ครับ โดนกิ่งมะม่วงหรือเปล่า ต้องระวังนะครับนี่ มีตู้แอร์ก็ไม่ใช่ว่า จะไถแล้ว <laughs> ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องระวังกิ่งมงกิ่งไม้ด้วยนะครับ ถ้าฟาดกระจกมานี่ซวยเลย ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ